ใหม่ Wave Jasmine ถังเก็บน้ำบนดินราคาประหยัดที่อยากให้คุณได้สัมผัส ลวดลายสวยงาม ลงตัวทุกบรรยากาศที่คุณต้องการ ตัวฝาถังหนาเกลียวลึก ดีไซน์สวยงามทันสมัย แข็งแรงจริงพิสูจน์ได้ ลายแรกของโลกลายเดียวในไทย กับนวัตกรรมใหม่ Innovative Fitting ที่มาพร้อมกับ Double Seal and Lock เอกสิทธิ์เฉพาะ Wave เท่านั้น ตัวถังผลิตจากวัตถุดิบใหม่ HD 980 Innova Plus ถังหนา 3 ชั้น แข็งแรงทนทานมั่นใจได้ Jasmine ป้องกันแสงแดดสูงสุด UV 8 บวก ถังสีสวยสดเสมอไม่ซีดจาง ถังหนาทึบแสง ลดการเกิดตะไคร่น้ำได้อย่างดี สะอาดปลอดภัยไร้กลิ่น foodgrade 100%มีให้เลือก 2 สีสวยทันสมัย รับประกันยาวนาน 15 ปี พิเศษ ถังขนาด 1000 ลิตร ปริมาตรเพิ่มขึ้น 10% จัสมิน ใส่ใจห่วงใยในทุกคุณภาพน้ำ
เวฟ ถังเก็บน้ำเพื่อคุณ ถังเก็บน้ำต้องเวฟ ถังเก็บน้ำคุณภาพ